กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะกับช่วงแดงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวบัวสาวบัวก็อยู่ บ้าน ของเอื้อยหล้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮ่าบ่ฮู้ว่าทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ พุ่น
อืมมือเอ้ยเดี๋ยวมาสอน
สบายดีเด้อเอื้อย สบายดีโดยสบายดีเด้อแม่
สวัสดี
โดยสบายดีน้องละ เฮ็ดหยังนะ
คุณ
เอาปลาแล้วลูกปลาแล้ว
สวัสดี
โดยอ้าพากันมัดยังคักแท้นะ
มัดหัวแล้วเวลาขับมาบัด
ประตู
นอนบูเมืองงัวกับเขาได้งัวหลายแถวนี้
อืม เอ้าโมเมนเจ้าของเพิ่นก็มาพี่บ่งัว
ห่วย
บ่ได้ก็มันก็ปล่อยแล้วแต่มันยังบ่ได้ทำ
หาก็ไปกินนี้ปล่อยได้
อืมช่องสีบ่มีแท้นี่บ่ กระเจ้าเพิ่นบ่ได้จับผูกไว้บ่
บ่บ่บ่
ช่วงค่ำช่วงกลางคืนเนาะ
กลางคืนมันจะจับแต่บางทีมันแบบมันไปแบบมันก็หาบ่เห็นเนาะ
บางลังโตบ่บ่เมื่อก็มีนอนแถวนี้เดนอนอาหารเต็มเลย
อืม เจ้าของเพิ่นก็บ่มาได้เนาะ
เพิ่นเพิ่นมาเลยบางบางทีเพิ่นตอนเพิ่นมาหาบ่เห็นเพิ่นก็บ่ย
อ่าโดยโดย
เอาปุ๊บปิดนี่ยังเลยลูกเปิดได้ไหม
<laughs> เจ้าของเข้าบ่ได้บัดนี้
บ่เข้าติ
ให้อันบ่ได้แบบ ประตูใหญ่คือน้องธงบ่
เอ้ย
ก็ บ่
ยังบ่ฮู้
อ่
ก็ได้ทำนี้แล้ว
จัก
า
ก็ดีใจแล้ว
<laughs> ถ้ามีแบบนั้นนั้นยังว่ากลางค่ำคืนมาเฮาล็อกไว้เนาะ
เลย ก็ถ้าฟังเบิ่งไปนำกันแหล้วก็
จอดรถจัด เอารถจอดไว้นอกก็ได้เนาะเอื้อยเนาะ
เอาสำนี้ไปก่อนค่ะก็
ให้มื้อนี้เอื้อยบ่ได้ไปทางไหนบ่
บ่
บ่ได้ไปขุดเหล็กบ่
บ่ว่ามื้ออื่นผู้สิไปคุด
อืมมื้อนี้ถือว่าหยุด
หยุดสองสามมื้อแล้วตั้งแต่มื้อเพิ่นไอ้เช้า ซื้อหับซื้อก่อนนะ
โอ้มีกระเจ้า หยุดชื่อน้ำเนาะ
แบนแล้วเพราะว่ามันเล็กช่วงนั้นมันมันมันยังอ่างอยู่เด้
โอ้โดยโดยแต่เด็กก็มีคู่มือเนาะเอื้อยเนาะ
โดยลายาไฟนี่รวยฟรีมับเลยค่ะ
ให้อันนั้นสิ ดินนั่นคือเดือลายแท้นะ ยังไม่ได้เดือบ่นะ
กา
มันอันมันมันยังบ่มีงบเป็นอันนี้เพิ่น
โอ้ต้องเทพื้นน้ำได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โดย
กระโจะไว้ก่อนเนาะ
ยังบ่มีผู้เพิ่นช่วยเหลือ
อืม ฉันบ่บ่น้องละ ให้เจ้าบ่ได้ไปนอนตูบนั่นบ่
ต้องมื้อก็ไป
อ่าโดยโดย
บ่มีหยังเลยได้หยังอะ
เฮ็ดแล้วนะบ่อยู่พุ่นนะเอื้อย
มันบ่มีหยังให้อยู่เลยมันมีหยังให้เผาน่ะก็คนมาเพียงมันเนาะ
เอ้าคนเบิดแล้วบ่ แบบเครื่องเสื้อผ้าด้วยจ้ะ
เสื้อผ้าบ่เป็นหยังดอกเบีย
ให้สิเอาเด้
บ่แพ้ว
บ่ เอาเอามาพี่เบิดได้เนาะ
เผื่อ
นอนพุ่นแน่นอนพี่แน่ส่วนหลายทางนี้สินอนพุ่นหลายกว่า
อืม นอนพุ่นบ่
มัน แม่นมันชินกับเพื่อนใหม่แล้ว
เอ้าอัน
อะไร
ไปนอนแต่เอื้อยเห็นบ่
บ่แล้วก็นอนนำกันเลยลูกนำ
อืมไผจะนอนเฮือนหนังนี่
เด้
โอ้โดยโดย ผุนเนาะทางนี้ก็ใช่นี่
ใส่มาเลย
ใช่เบิดเลย
อย่ามาจับได้ค่อยดูได้พอนะ
โอ้มีการแบบว่าไฟดูดไฟหยังอีกนี่ <laughs> ต่อชายไฟใช้เหมาะขนาดได้แบบนี้เนาะ
ไฟป่าแห้ง ย่านเจ้าของเรือนเลยหมักเอง
<laughs> ว้าน้องดาบ่ใช่ฮอดเกิบนี่
โอ้ยเจอ
สิแล่นออกกำลังกายวะฮะ แล่นออกกำลังกายบ่
แม่น จักหน่อย
จะน้อยบ่
โดย
อืมจักแลเจ้าแล่นไปแบบไรนะถ้าหอบหอบนี่บ่
บางเทื่อก็ฮอดนอกทาง
อืมแล้วก็แล่นกลับมาอีก จักรอบจักรอบ
ส่วนหลายสิย่างบ่ได้แล่น
โอ้โห
เพราะว่าถ้าแล่นผู้นี้ก็สิบ่ทันอีก
อืมผู้น้อยนี่ก็ไปน้ำ
แม่น
น้ำก้น
บ่น้องละ
น้ำก้นเรื่อยยัวๆเลย
พุ่น ดินน้ำเนาะนี่ก็ เปียกเบิดนี่ ว้า เฮ็ดหยังกินมื้อนี้น้องละ
บ่รู้นำแม่เฒ่า
บ่ฮู้
โดย
อืม
ซื้อหมูมาสามพันที่ขัวใส่เห็ด
จะ มาแต่ตลาดบ่แม่ตุ
ไปแต่เช้า
อืม ให้เจ้าไปใช้ใช่มั้ย
อยู่เรือน
อยู่เฮือน
โดย
เฮ็ดหัวนี่ได้เนาะ
แม่น
อืมงัวควายก็ได้ใช่เนาะ
แม่น
ก็เจ้าก็บ่ผูกเนาะน้องหลาเนาะ
ตอนค่ำแฮ่งหลาย
โอ้
บางเทื่อก็ขี่รถกายมายังดี เพราะว่ามันนอนอยู่เดะ
อืมช่องแถวนี้ช่องสิบ่มีบัดมีเนาะ
มีเลย
ก็เจ้าปล่อยเนาะ เอาเอ้ยตุ๊กเพิ่นบ่อยู่บ่
จังหวะ
เพิ่นไปละ
ไปใช่นะ
บ่รู้มันไปโดนเติบแล้ว
เขา
เอ้าทางเอื้อยเพิ่นบ่ได้มานอนพี่บ่ซะ
มา มา มาแล้วก็สักพักหนึ่งแล้วก็ไป
อืม
แต่ว่าตอนค่ำน่ะเลามานอนอยู่พี้
ซั่นบ่คิดว่าแบบ
แม่น
เพิ่นไปนอนเบิ่งอื่นบ่แม่นเนาะ
บ่
เพิ่นน่าสิไปเวียกเพิ่นหั้นแหละ
โอ้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เนาะ
โดย
ไป
โดย
ไปลูกไปอย่าเฮ็ดดินมันจะก็ได้ เออ
ไอ้ทางน้องโชคเพิ่น ยังบ่ได้มาแต่โรงเรียนบ่
ไปนำแม่คือกัน เพราะว่าเข้าแต่ตอนเช้ามื้อนี้
ทางน้องโชคมันบ่
โดย
อืม ถือว่าไปเบิดเนาะ ถ้าเอื้อยเพิ่นไปหาเฮ็ดเวียกได้เนาะ
โดย
เพราะว่าบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้หาเงินมาให้เนาะ
อย่า
โอ้น้องละ
เจ้าคือมานักเลงแท้
<laughs> สบายดีน้องละสบายดีก่อน
สบายดีก่อน เว้านำแหน่
โดย
เว้า เว้านำ เว้านำ
<laughs> สบายดี
เว้า
ให้เพิ่นก็ลงแต่ตอนเช้าบ่นี่
ฮะ
เพิ่นก็ลงแต่ตอนเช้าบ่
อั่น ผู้นี้บ่ได้ไป เพิ่น
หยุด
ตอนเช้าน่ะเพิ่นปวดหัวเพิ่นเลยบ่ได้ไป
อืม
ไปมื้อวานนี้ก็ตาแดงจึ่งครึ่งอยู่ ติดในตีนหัวพร้อม แต่ว่านายครูเพิ่นบ่ได้มานายครูเพิ่นไข้
โอ้ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนเป็นไข้หลายเนาะ
แม่นไข้หวัดหลาย
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ เล็ดๆแน่เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงแน่ เด็กน้อยก็เลยเป็นไข้เป็นหนาว เห็ดหอมกับใช้เร่งค่ะบ่ได้ได้น้องหล่าสิไปจอดใช้ใช้เร่งเจ้า ประตูหอม
เอาเมือพู้น
กันเมื่อนอนพุ่นก็ขี่เมื่อพุ่น
เอาเมื่อไว้พูดบ่
โดย
อ
คันเข้าเมื่อืพุ่นก็ขี่เมื่อพุ่นคันมาพี่ก็เลยเสือกกับเฮาเขาหันแล้วเสือกกับป้าโอ๊ยโอ้ยพี่น้อง
ม อืม เจ้าบ่ไปนอนนะแม่เจ้าบ่
บางเทื่อก็ไป
<laughs> ไปนอนเป็นหมู่เนาะ
โดย
แม่
อืมแต่หนึ่งเข่าหนึ่งหน้ามาหนึ่งพี่บ่
หนึ่งพี่แล้ว
อยู่พี้ก็นึ่ง อยู่พู้นก็บางเทื่อก็นึ่ง บางเทื่อก็บ่ได้นึ่ง
เอ้าคืออยู่ใกล้กันอยู่คือบ่มาเอาทั้งพี่แล้วก็ เอาไปกิน
เพราะว่าบางเทื่ออยู่พี้มาน้อยก็มาอยู่พู้นนำ
อืม เฮ็ดหยังจะปลูกผักปลูกหญ้าได้บ่อยู่
ปลูกมะเขือมะเพชรยังบ่ได้ใหญ่ดอกหากระ
ปลูก
อืม
ปู
เฮ้ยเจ้าเอาเวียมาแต่ใช้หมักพริก
แม่เฒ่าเอามา
อืม
หาขอบนหันบน
บ่ ปลูกหมักพริกพริกโลบ่
ได้เอา ซื้อ ซื้อสิบพันกับสามสิบปลูก
แมนแมน
ไปบงนะมันบ่เกิดมันบ่ออกคือเจ้าเห็ดนะ
โอ้ ต้องชื่อเอาเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
ให้เจ้า เอาน้ำเอาในไปใบพุ่นนะบ่
แม่น
อืม มือละจักเที่ยวเจ้าเอาไป
มีแต่ มื้อละเที่ยว เพราะว่าเอาไว้รดผัก
โอ้ โดยโดยถ้าอาบมาอาบพี่เดียวเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
แต่จังไปนอนบัดเดียวเลยเนาะ
เอาเอาอย่าไปสอบเพิ่นนะลูก
โดย
อืมดีแหละ
เบิ่งเพิ่นขึ้นผู้ตะโกนอยู่เทิงผู้
ผักบัวผักหอมปลูกปะ
อบ พวกบัวกับพวกหอมปลูกปลูกพวกบัวอันขึ้นแน่น้อยหนึ่งพวกหอมยัง
ปลูกแล้วผักบัว
อืม ดีแหละดีแหละ <laughs> ปลูกพอบ่ได้ชื่อเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
ผักบัวหัวหอม ถือว่าคักแล้วนี่เรือนชานเจ้า
เบิ่งมาก็ได้ซื้อ
รอแต่เทพื้นได้น้องน้องหลาเนาะ
ถ้าเบิ่งหมักหมู
พุ่น เบิ่งนางดินก็มี
คือเพิ่นนี่ล่ะคือเพิ่น
พุ่น
เออ
ผู้น้อยกะ
เลย เลยให้บัวนี่
<laughs> เสียน้องเพิ่นพาเลาะเบิ่งเรือนครัวก่อน นี่ดินนี่เอาไว้เทพื้นบ่น้องละเทพื้นนี่บ่
แม่แหละ
อ
มีใจืบุญคนซอยพอได้ปูนี่ก็คือสิไม่แห้ง
ม <laughs> โดยโดย
คือสิไข่แน่อันนี้หันคันว่าถึกน้ำนิดหนึ่งนะตีเต็มมือตีนก็ดี
นี่บ่
แม่นเต็มมืออันนี้คืนเกิดเฮานะนะ
โดย
น้ำของดินอันนี้มันอันติดได้
แมนแมน เอาอันนี้ไว้ใช้ยังสะแม่ตู้นี่ ไว้จูดขยะใช่บ่นี่
จ้ะ บ่อยู่พุ่นอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ด ทางน้ำให้บัดน้ำมาน้ำมันมีน้ำมันนะมีน้ำมีในเฮ็ด
อืมที่เฮ็ดอยู่เบื้องในเบื้องนี่บ่
บ่
หรือว่าพูดทางหลังบ่
ทางหลังแล้วก็เอาเข้าห้องเลย
อืมเอาเข้าห้องน้ำบ่ โอ้
ดีเพิ่นว่านั่นน่ะแหละ
ดีแล้วใช่ชามท่อบ่
สามต่อ
ชามท่อเนาะ อืม
แม่
ผุนกินยังฉะนี่
ฉันไม่บอก
กินพี่โป้ญาติกินของลูกแล้ววันนี้ ไผเอามาต้อนมาผากนะ
เจ้าแม่ซื้อมาให้ร้านเพิ่น
อืม
ให้เด้เพิ่นให้อย่างเดียวนี่มันเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้สู่อันอันนั้น <laughs> เพิ่นใด
เอ อ
ของมันแล้วเลยเด้เพิ่นก็ดี
ฉันบ่ แม่นแม่น
บ่ตีเพิ่นแล
เฮือนครัวก็เฮ็ดอยู่พี่ยังสิก่อยังสิขังแอ้มจับดีบ่ตู้นี่
เนาะ อันนี้ฮะนี้
แม่นเฮือนครัวนี่
เพราะ ก็ว่าว่าซั่นแหละว่าสิแอมอยู่หักมันบ่มี <laughs> อยู่ไปนี่แหละ
โดย ต้องอ่าพังเบิ่งเทการเทพื้นก่อนเนาะตู้เนาะ
แม่นแม่น
บ่น้องละ <laughs> เอ้านอนอยู่พุ่นกับอยู่พี่ตัวไรสบายคักแน่น้องละ
เบิดสอง <laughs> โดย
เบิดชองเพราะว่าแต่ก่อนเฮาก็นอนแบบนั้นเนาะ
โดย
ก็เลย นอนใช้ก็ได้เนาะ อืม ไผเฮ็ดไผหนึ่งเข่านี่ แต่ละมื้อ
ข้าวเย็นมื้อนี้
อืมให้กกม่วงนี่สิปลูกอยู่เมืองนี่บ่นี่
บ่บัดแล้วแต่ก่อน หากะเฮ็ดอันนี้ค่ะ
โอ้
เด้
อืมชำชำนั่นนี่ช่วงมันนั่นไปปลูกไว้พุ่นบ่ผู้
จังว่า
ใกล้กกกล้วยผู้เนาะ เพราะว่าเป็นหลังบ้านแน่เฮาก็บ่ต้องปลูกใกล้หัวปานใดก็ได้
แม่นบ่ปลูกไก่หัวบ่ได้หั่น ในใจว่าจะปลูกในนี้เลยลางเทื่อเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้หั้นนะ
อื มเอ้าเฮือนครัวสิไปเฮ็ดใช่จ้ะ
จังว่าแหละ
ถ้าทางออกมานี่อยากเฮ็ดเฮือนครัวอยู่นี่ใกล้แต่กกม่วงเอาไปปลูกไว้ใกล้กกกล้วยพู้นเนาะ
แม่นเอาไปพุ่นแหละ
แม่นไว้นี่ก็ยันเพิ่นตายแล้วนี่มันน่ะ มุดยังดินบ่เนี่ยอยู่เหงาเพิ่น
แม่นหมดหลายหลาย
อ่า บ่ได้แล้วแบบนี้เนาะ หนึ่งข้าวกับหนึ่งอยู่นี่
แม่น
อันนั้นทางแบบ ใช้ของอยู่ของกินบ่แม่ตุ
ใส่น้ำแข็งอะไรของกินแหน่ของแนวบ่มีตู้เย็นเด้
อืม เอ้าทางแม่บ่ได้มีตู้เย็นบ่ซะ
บ่แหละ บ่มี
โดยโดยอันเก่าก็บ่มีเนาะ
บ่
บ่น้องน้ำพล
อันเก่าแต่กี้มีอยู่เฮาบ่มีอยู่พุ่นบ่มีพื้นบ่มีไผแล้วมันตาย
โอ้โดยโดยถ้าว่าอยากกินน้ำเย็นก็คือชื่อน้ำแข็งมาแช่นะเนาะ
แต่ใส่กระติกนี่แหละ
แช่ใส่กระติกอืม ห้องน้ำเนาะ ให้บ่ได้กั้นนี่เวลาเราอาบน้ำมันบ่ไหลย้อนเข้ามาพี่บ่
บ่เออบ่มีมันไหลลงไปเลย
โอ้ ถ้าว่าเวลาเพิ่น นี่เด้เพิ่นก็เทพื้นนี่เอาจักหน้อยหนึงเด้ไปกั้น ไปกั้นแบบเวลาเราอาบน้ำอาบหยังบ่ให้
อืม เดี๋ยวมันถือเสื้อผ้าเนาะเต็มอยู่เลยของมันหอมมัน
แม่นบ่ให้น้ำไหลสะท้อนขึ้นมาเทิงเนาะ
อืมเออ
กั้นแบบเบิ่งประตู <sighs> คือน่าจะ
จะ
เหมาะ
จะปีใดเนาะจังสิได้ <laughs> พังพังพังไปนี่แหละเนาะ
<laughs> เนาะน้องละ สู้ๆเนาะน้องละเนาะ
โดย
อืม มันออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายนี่คือย่างเนาะเจ้าบ่ได้แดนเนาะ
โดย ถ้าแล่นก็ผู้น้อยเพิ่นสิอันนี้นำบ่ทัน
อย่างแล้ว
อืมโดยโดย มื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายาม <laughs> ตอนนี้หมู่กับเมื่อปะเลยทางเอื้อยก็สิได้กลับปะเด้อฉันน้องหลาเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในเอื้อยสิแวะมาเยี่ยมมายามเนาะบ่ได้เข้ามาแต่โดนเลยอ่ะเอื้อยกลับก่อนเด้อฉันน้องหลาเด้อสบายดีน้องหลาเลยเนาะอ้าวคุณกลับปะก่อนเด้อตู้
โดย โดยสบายดี
เลย
สบายดีสบายดีเนาะโอเค
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมมายามทั้งเอื้อยหล่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งน้องน้ำผลนำพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็บ่ได้อ่ามาหาทั้งเอื้อยเพิ่นแต่ลนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามาอีกคราวนี้ก็ทั้งเอื้อยเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดอ่าอ้อมหัวอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่างัวเขาอ่าไปกินผักกินหญ้าเนาะหรือว่าไปกินดอกไม้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็อ้อมไว้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอ่าช่วงแดงๆนี่งูควายนี่ถือว่าหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าเป็นของไผแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เจ้าเพิ่นบ่ได้มาได้พ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ถือว่าสาวบัวก็บ่ได้มาแต่ลุนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ <sighs> ก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้อ่ากลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแดงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี